สวัสดีครับนะครับฟาร์มด้วงทุ่งกุลาอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้จะมาแชร์นะครับสูตรที่เราเพาะด้วงนะครับเพาะยังไงให้ดกและก็ประหยัดต้นทุนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมี หนึ่งนะครับ หัวอาหารหมูหรือหัวอาหารวัวก็ได้แต่ว่าเราเลือกใช้หัวอาหารวัวเพราะว่าเน้น นะครับประหยัดนะครับอันที่สองก็จะมี อี เอ็ม นะครับใช้หนึ่งฝาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ สองกากน้ำตาลใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่า ใช้หนึ่งฝาก็ได้แต่ตอนนี้เราเอาไปละลายกับน้ำเพราะว่าตอนแรกมันจะหนืดแล้วก็ไปละลายกับน้ำก็จะประมาณครึ่งแก้วเล็กๆนะครับประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็น มะพร้าวสดสับนะครับ เปลือกมะพร้าว นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญของเราวัสดุที่สำคัญของเราคือตัวนี้ครับอ่าเข้ามาดูใกล้ๆครับ อันนี้คือ กากมันหมักยีสต์
มันจะนุ่ม
นะครับมันจะนุ่มๆแล้วก็กลิ่นหอมนะครับแล้วก็ด้วงชอบนะครับอาหารก็จะไม่แห้งต่อไปก็จะเป็นเปลือกมันล้าง
มันค่ะ
เปลือกมันล้างนะครับเปลือกล้างคือเปลือกมันสำปะหลังล้างตัวนี้ช่วยให้อาหารไม่แน่นเกินไปแล้วก็เขาจะมีเศษแป้งที่ลูกด้วงสามารถกินได้ นะครับโอเควิธีการทำก็ง่ายๆขั้นแรกก็ เท หัวอาหารวัวนะประมาณสามขีด
อืมวัว
นะครับ สามถึงสี่ขีดตัวนี้นะผมตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่
ไข่
อี เอ็มนะครับใส่
เต็ม
กากน้ำตาลเอามาใกล้ๆพี่ตั้มกากน้ำตาลแล้วก็น้ำน้ำเนี่ยอย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะว่าตัวตัวเนี้ยนะครับ
น้ำ
กากเนี่ยมีน้ำอยู่แล้วเห็นไหมครับมีน้ำอยู่แล้วเราจะใส่พอให้อาหารวัวละลาย
แล้วก็คน
นะครับ โอเคแล้วก็จะพักไว้ให้มันละลายทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้
นี้
นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ละลายเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเราก็จะใส่ตามสูตรของผมนะนะครับ เราจะใส่ตรงนี้ประมาณ สองขัน สองขันก็เทียบเท่ากับประมาณสองกิโล นะครับประมาณสองกิโล ปึ๊บ
ให้คน
สองกิโล ปึ๊บ
อันนี้มีอันนี้
ปึ๊บประมาณนี้นะครับปึ๊บใส่เข้าไป
อืม มีอันนี้
แล้วก็เปลือกล้างประมาณ หนึ่งขัน
ทำเต็มเต็มขันเลย
นะครับ หนึ่งขันเต็มเต็มพูนพูน ประมาณนี้
อู้
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
นะครับแล้วก็ นวดคลึง นะครับอ่าพี่ตามเอาเข้ามาใกล้ๆครับนวดคลึงนะครับ
นวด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 อุ้ย
อืม กดแรงไปนิดนึงครับให้
โอ้ย
ให้อาหารมันเข้ากันเนาะ
ละลายไหมเนี่ย มันนุ่ม
ผมจะยังไม่เติมน้ำนะครับ เยอะมากจะใส่ พอให้อาหารละลายก่อนแล้วเราค่อยเติมทีหลังถ้าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเราใส่น้ำเยอะไปแล้วอาหารมัน มันเหลวด้วงจะไข่ยากครับไม่ค่อยไข่นะนะครับเดี๋ยวเรามาเติมทีหลังได้ถ้าเราต้องการนั่นนะครับ โอเคได้แล้วเราก็จะใส่ตรงนี้ครับ เปลือกมะพร้าวนี้ได้มาฟรีนะครับใส่ไปสักกำมือหนึ่งหรือสองกำมือนะครับสับๆนิดนึงก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าลูกด้วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ ปั๊บแล้วก็ตบตบ ตบตบนะครับให้อาหารเข้ากันตบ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 นะครับ อืม ตบไม่ต้อง ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวเราจะมาเทสอาหารว่า อาหารได้หรือเปล่า เอามือกดลงไปดูครับ อ่ะให้มีน้ำออกมานิดนึงอ่าซูมเข้ามาครับ ใหม่นะ ให้มีน้ำนิดนึงครับนี่น้ำนิดนึง แค่นี้พอ แค่นี้พออาหารที่เราผสมเนี่ยนะครับเราจะผสม อ่าหนึ่งส่วนสามของกระมัง นะครับเนี่ยเข้ามาครับสูงมาอีกเนี้ยไม่เยอะนะครับแค่นี้ แค่นี้ เพราะอะไรอาหารเนี้ยด้วงจะกินได้ประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดวันเลย นะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยด้วงจะโตแล้วนะครับเราก็จะ ขุนโดยการผสมอาหารอีกกระมังแล้วคว่ำเลยจะได้ไม่ต้องเลือกด้วงเนี่ยเขาจะกินพอดีอาหารเยอะก็จะไม่ดีครับไข่น้อยนะครับแล้วเราก็จะใส่เนี่ยครับ พวกขุยมะพร้าวต่างๆโรยเข้าไปไม่ต้องเยอะมากนะครับไม่รกนะ ไม่เอารกนะครับใส่ทำไมใส่เพื่อให้พ่อแม่พันธุ์เขาได้เกาะวางไข่ เขาจะเกาะตัวนี้ครับวางไข่เนาะแล้วก็ใส่รีสอร์ทเข้าไปตรงนี้
รีสอร์ท
ครับอืมกดลงไปนิดนึง บางบางบางฟาร์มเนาะใส่สาม ใส่สี่มุมได้ไม่เป็นไรครับใส่ได้หมดเลยแต่ว่าทางฟาร์มของเราเนี่ยจากความผมคิดความคิดของผมเองเนาะคือถ้าวางหลายๆตัวเนี่ยพ่อแม่พันธุ์อาจจะซ่อนไว้หลายๆจุดเหมือนฝนตกอะครับมีที่หลบสามจุดอ่ะคุณก็กระจายหลบสามจุดแต่ถ้ามีที่หลบที่เดียวพ่อแม่พันธุ์หลบในที่เดียวมีโอกาสเจอกันมากขึ้นเจอกันไวขึ้น นะครับก็จะ featuring กันเร็วขึ้น นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็เอาพ่อแม่พันธุ์ลง นะครับตัวผู้ห้าตัวตัวเมียห้าตัวและที่สำคัญที่จะบอกไว้เลยนะครับว่าคือเวลาผสมอาหารเสร็จปั๊บเนี่ย นะครับอย่าปล่อยกระมังทิ้งไว้หลายๆบางคนลงทีละยี่สิบเนาะปล่อยกระมังทิ้งไว้แบบเนี้ย
ละลายแล้ว
แม่โจ้มาไข่ แล้วมันก็จะเกิดเป็นหนอนแม่โจ้เพราะนั้นถ้าผสมเสร็จปั๊บรีบปิด โอเคขั้นตอนมีเท่านี้ครับเนาะถ้ามีอะไรก็สามารถถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หรือที่ฟาร์มด้วงทุ่งกุลาอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดสูตรนี้ทำแล้วดกแน่นอนและต้นทุนถูกมากๆไม่เกินสามสิบห้าบาทต่อกระมังแต่ว่า ไม่รวมพ่อแม่พันธุ์นะครับมีอะไรถามได้ ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม แปด พัน อาจารย์ออฟครับยินดีให้คำปรึกษาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ